ใครมีนิสัยนี้เป็นลักษณะของลูกหลานพญานาค ไม่แน่อาจเป็นคุณ พญานาคหรือนาคเป็นอีกหนึ่งความเชื่อคู่กับศาสนาพุทธมายาวนาน โดยเรื่องราวในตำราพุทธศาสนา เหตุการณ์บั้งไฟพญานาค ในคืนวัน สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ที่ได้รับความศรัทธาจากผู้คน รวมถึงปรากฏการณ์ในปี สองพันสิบเจ็ด ผู้คนต่างหลั่งไหลไปสักการะองค์พญานาคราช ที่วัดคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันนี้เราจึงนำความเชื่ออีกด้านคือ ลักษณะของคนที่เป็นลูกหลานพญานาค จากเพจสายยานนาคา นาคราช และบ้านจอมปรา มาให้ทราบกัน ทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ลักษณะโดยพื้นฐาน ข้อหนึ่ง ชอบดื่มน้ำมากแบบผิดปกติ ข้อสอง โกรธที่มืด ข้อที่สาม ไม่ชอบนอนห้องแอร์ หรือที่เย็นมากๆจะไม่ชอบ และสี่ เกิดวันเสาร์ ข้อห้า เป็นคนที่ดื้อมาก บอกอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อ และข้อหก ไม่ชอบกินของเก่าๆ คืออาหารที่เหลือเก็บไว้ กินมื้อต่อไปจะไม่กิน ลักษณะโดยเกี่ยวข้องตามหลักพระพุทธศาสนาคือ หนึ่ง เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย สอง มีความสนใจ ใคร่รู้ในเรื่องพระนาคา สาม มักจะมีนิมิตต่างๆ มาเกี่ยวกับพญานาค ฝันเห็นบ้าง นิมิตว่าได้รัตนมณีแก้วบ้าง คือเพชรพญานาค การฝันเห็นอะไรทำนองนี้ เป็นนิมิตเตือนให้เราเริ่มรู้ตัวว่าสายสัญญาณเก่าเราเคยอยู่ภพภูมินี้ แต่ต้องการมาเกิดเพื่อสร้างบารมีต่อในภพมนุษย์ จึงมามีนิมิตให้เราเร่งทำบุญทานศีลภาวนา สี่ เวลาไปสถานที่ใดที่มีรูปปั้น รูปสักการะพญานาค จะรู้สึกรักและคุ้นเคย เช่นวัดวาอารามต่างๆ คำชะโนดเป็นต้น ห้า ในช่วง ห้าร้อย ปี นับจากช่วงกึ่งพุทธกาล เหล่าพญานาคได้รับหน้าที่ให้ดูแลพระศาสนา คนที่เคยเป็นลูกหลานที่มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น จึงเหมือนมีความรู้สึกได้ว่ามีสายสัญญาณเดิมของเหล่าพระนาคา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเคยเกิดเป็นนาค นิสัยของพญานาคท่านจะติดตัวเรามาเกิดในชาตินี้ หนึ่ง เป็นคนตรงซื่อสัตย์รักษาสัจจวาจา สอง ไม่โกหกไม่หลอกลวง มีเหตุมีผลและดื้อ สาม ชอบพิสูจน์ เชื่ออะไรยาก สี่ ต้องรู้ต้องเห็นจึงจะปักใจเชื่อ ห้า รักพระพุทธศาสนา หก ใครทำพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียจะรู้สึกโกรธ มีความโมโหร้ายอยู่ในตัวเป็นต้น เจ็ด มีความฝันเกี่ยวกับพญานาค แปด สนใจเรื่องราวของสิ่งลี้ลับต่างๆอยากพิสูจน์ เก้า ถ้าใครมีความเกี่ยวเนื่องยาวนานจะได้พบได้เห็นพญานาคที่เกี่ยวข้องกันในภพชาติก่อน สิบ เกิดมาชาตินี้จะหน้าตาดี สิบเอ็ด มีความรู้มาก ความสามารถพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งตามแต่ศีลที่บำเพ็ญมาชอบนั่งสมาธิและนั่งสมาธิได้ดีติดตัวมาจากภพเดิมการเกิดเป็นมนุษย์ต้องบำเพ็ญเพียรรักษาศีล ห้าพัน ปี พญานาคอายุ หนึ่งพัน ปีจะเข้าสู่วัยเป็นหนุ่มเป็นสาวและจะเริ่มเข้าสู่การจำศีลภาวนานาคพญานาคทุกตนจะมีดวงแก้วประจำตนอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นวรรณะใด พญานาคจะรอการปรากฏของลูกแก้ว พญานาคมีนิสัยทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับนิสัยเดิมใครก็ตามที่มีดวงแก้วของพญานาคให้บูชาไว้ให้ดีเพราะดวงแก้วนี้เป็นสิ่งล้ำค่ามากสามารถบันดาลได้ตามใจนึกทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สิ่งที่ขออยู่ในศีลห้าไม่ผิดต่อวิบากกรรมของคนคนนั้น สาเหตุที่เราเกิดเป็นพญานาคพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ได้ยินได้ฟังว่านาคมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากเขาจึงชอบใจแล้วทำความดีจิตมีความปรารถนาว่าเมื่อตายไปแล้วขอให้เราได้บังเกิดเป็นนาคข้อนี้เป็นเหตุปัจจัยให้บางคนในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นนาค มหัศจรรย์ตำนานพญานาค หลวงปู่ชอบกับพญานาค หลวงปู่ชอบเมื่อกล่าวท่านนำหมู่คณะพระสงฆ์ธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาวแล้วปักกรดอยู่ใกล้หมู่บ้านลาว ไม่ไกลจากแม่น้ำโขง หลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้วชาวบ้านได้นำบาตรขอท่านไปล้างและเทเศษอาหารลงไปในน้ำโขงณขณะนั้นท่านก็ได้ยินเสียง ตลิ่งพังคลืนคลืนพร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่ง วิ่งหน้าตื่นตกใจหนีมาหาท่าน ท่านกำหนดจิตตรวจดูก็รู้ทั่วทั้งหมด พอชาวบ้านวิ่งมาถึงก็เล่าให้ท่านฟังว่า น้ำในแม่น้ำโขงที่ใสๆอยู่ๆก็ขุ่นกรัก เหมือนมีอะไรมากวนน้ำจนน้ำเป็นน้ำวนใหญ่รุนแรงแรงหมุนทำให้คลื่นน้ำมากระทบตลิ่งจนตลิ่งพังทลายลงถ้าวิ่งหนีไม่ทันมีหวังจมลงไปในน้ำวนแน่ๆ หลวงปู่ทราบแล้วว่าพญานาคในลำน้ำโขงมีความโกรธที่คนเหล่านั้นเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าไปถูกตัวเขาซึ่งอยู่แถวนั้นพอดีเขาจึงใช้ลำตัวฟาดไปมาด้วยแรงฤทธิ์ทำเอาน้ำวนและตลิ่งพัง หลวงปู่ชอบจึงบอกชาวบ้านว่า อย่าเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าเสกกับข้าวไปเทลงในน้ำอีกเด็ดขาด ต่อมามีพระรูปหนึ่งถือดีไม่เชื่อฟังหลวงปู่ชอบ วันหนึ่งแอบเอาเศษน้ำล้างบาตรไปเทลงในแม่น้ำก็เกิดเหตุอาเพศน้ำหมุนวนตลิ่งพังจนต้องรีบวิ่งหนีแทบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นทุกคนต้องยอมเชื่อฟังแต่โดยดี เมื่อเข้าพรรษาหลวงปู่ชอบได้จำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งไม่ไกลแม่น้ำโขงนัก คืนหนึ่งพญานาคตนนั้นได้ขึ้นมาถวายความเคารพหลวงปู่ที่ได้ห้ามคนไม่ให้ทิ้งเศษอาหารลงแม่น้ำทำให้น้ำสะอาดอยู่สบาย นาคตนนั้นส่วนหัวมานมัสการที่ปากถ้ำส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งน้ำโขงซึ่งห่างกันไกลเป็นกิโลเลยทีเดียว หลวงปู่ชอบเล่าว่าเราพบว่าเขาสร้างกรรมไว้โดยไม่ตั้งใจคือเมื่อชาติก่อนเขาเป็นชายหนุ่มผู้มั่นในศีลห้าแต่วันหนึ่งถือวิสาสะว่าคุ้นเคยได้ถือมีดของพระสงฆ์ไปใช้เป็นของส่วนตัว ด้วยกรรมนี้เมื่อตายไปจึงมาเกิดเป็นพญานาคแม้แสดงฤทธิ์ได้แต่อับวาสนาไม่ได้เป็นคน วันนี้จะขอนำเสนอหนึ่งเรื่องราวของธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเพชรพญานาค เพชรพญานาคมณีนาคาลูกแก้วนาคราชนั้นคืออะไร ภพภูมิแห่งนาคนั้นมีลักษณะของรูปลักษณ์เป็นงูใหญ่บนหัวมีงอนที่คางมีเคราลำตัวมีเกล็ดและปลายหางมีลวดลายงดงามมีอิทธิฤทธิ์สามารถแปลงตัวได้ เมื่องูนั้นมีเกล็ดไว้ป้องกันกายและสามารถลอกคราบได้ดังนั้นมณีนาคา สันฐานต่างๆก็คือเกล็ดตามลำตัวของพญานาคซึ่งมีหลากหลายสีแล้วแต่บารมีของแต่ละตนเมื่อถึงวาระที่นาคนั้นพบเจอผู้มีบุญบารมีหรือจะต้องสิ้นชีพลงก็เนรมิตร่างกายถอดเกล็ดที่เป็นเสมือนสมบัติอันล้ำค่าเพื่อมอบให้กับผู้มีบุญบารมีหรือลูกหลานที่มีความสัมพันธ์ไว้ครอบครองตามวาระแห่งบุญที่ได้สั่งสมมา โดยเกล็ดที่ถอดออกนั้นจะฝากไว้ในศิลาครเปลือกไม้ใต้น้ำในถ้ำสถานที่ลึกลับ และดลจิตดลใจให้ผู้ที่มีบุญบารมีสัมพันธ์กันได้มาพบเจอในปัจจุบันพบมี ผู้มีอภิญญาซึ่งเป็นลูกหลานของพญานาคก็สามารถอัญเชิญได้ ทั้งเสด็จในดอกบัวจับในอากาศหรือแม้กระทั่งคายออกจากปาก ดังนั้นผู้ที่ได้ครอบครองสมบัติแห่งเมืองบาดาลนั้นไม่ใช่อัญมณีพลอยเนื้ออ่อนที่ได้จากฝีมือมนุษย์นำมาเจียระไนแต่อย่างใดแต่เป็นธาตุกายสิทธิ์ชิ้นส่วนแห่งนาคที่มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกสิ่งยึดเหนี่ยวเสริมสร้างญาณบารมีปกป้องคุ้มครองผู้ที่ได้ครอบครอง มณีนาคาสันฐานต่างๆนั้นคือเกล็ดตามลำตัวของพญานาค ส่วนลูกแก้วนาคราชหรือดวงแก้วนาคราช คืออวัยวะต่างๆของพญานาคตนนั้นๆ ซึ่งการนำไปใช้ก็แตกต่างกันตามความเหมาะสม เกล็ดหรือเพชรพญานาค สามารถนำไปทำเป็นเครื่องประดับติดตัวได้ ซึ่งควรมีพื้นผิวที่สัมผัสกับร่างกายได้ เพื่อให้บารมีของพญานาคนั้นแผ่มาสัมผัสกับผู้ที่ครอบครองได้ สามารถส่งต่อยานและภูมิธรรมให้กันได้ ส่วนดวงแก้วนาคราชก็มักเอาไปตั้งบูชาอธิษฐานจิต ให้บารมีแห่งพญานาคช่วยแผ่รัศมีคุ้มครองสถานที่นั้นๆ ให้อยู่รอดปลอดภัย พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประดุจบุคคลผู้ที่ได้ครอบครองนั้น มีนาคคอยเอาราคาคุ้มครองป้องกัน ดังนั้นเมื่อนาคนั้นบูชาธรรม มนุษย์ผู้มีบุญบารมี จึงมักมีพญานาคคอยติดตาม ประดุจดังเทพเทวาประจำกาย เหตุเพราะนาคนั้นมีฤทธิ์เดชคอยปกป้องคุ้มครอง อีกทั้งยังเป็นภพภูมิที่มีสมบัติเยอะ ดังนั้นคนที่บูชาพญานาคจึงมักมีโชคลาภ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง เหตุเพราะนาคนั้นคอยสนับสนุนช่วยเหลือตามกำลังบุญที่มี ดังนั้นที่เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของพญานาคก็ไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใด เหตุเพราะศาสนานั้นกำลังเสื่อม เมื่อนาคนั้นบูชาธรรมจึงต้องออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา ลูกหลาน รวมถึงผู้ที่บุญบารมี ดังองค์พญามุจรินที่แผ่พังพาน คอยคุ้มครองพระพุทธเจ้าเพื่อคุ้มกันภัย หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันคือพระนาคปรกดังนั้น ธาตุกายสิทธิ์ที่ช่วงนี้พบเจอบ่อยก็เพราะเหตุมันเป็นอย่างนี้แหละ สาเหตุที่พญานาคมีพิษมากจนแน่นคับอก เพราะร้อนรนจงต้องเลื้อยไปด้วยอกและชูคออ้าปากไปด้วยนั้น ก็เป็นเพราะว่าวิบากกรรมของพญานาคที่ยึดติดในสุรานารีและกิเลสกามกำหนัด แต่ท่านก็เป็นคนใจบุญและชอบการทำบุญรักษาศีลด้วย เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์นั้นทำบุญรักษาศีลเป็นประจำ แต่หลังจากนั้นก็เสพกามไปตามเรื่อง เมื่ออธิษฐานให้ไปเกิดในภูมิเทวดา ก็ได้ผลแห่งบุญและกรรมนั้นจึงส่งผลให้ท่านมาเสวยภพชาติเป็นพญานาค ซึ่งจะว่าไปแล้วนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่จะได้เกิดมาในภพพญานาค แต่มีสาเหตุรองรับอยู่สองประการคือ เมื่อตอนที่เป็นมนุษย์นั้นมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ได้ถวายดอกไม้เงินทอง และอาหารอย่างดี ข้าวน้ำเครื่องนอน ตลอดจนเครื่องหอมและประทีปโคมไฟ เป็นพุทธบูชาเป็นประจำแต่ยังมีดวงจิตที่ยึดติดอยู่ในกิเลสกามราคะและการเสพสุขเครื่องดองของเมาอยู่เป็นประจำและมีความผูกพันอยู่กับการตกแต่งประดับประดาร่างกายและเครื่องเรือนด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่แวววาวจำพวกเพชรนิลจินดาและยังมีความหวงแหนในทรัพย์นั้นอยู่มากอีกทั้งยังหลงไหลในรูปสมบัติอยู่ จึงได้บันดาลให้มาเกิดเป็นพญานาคราช ประการที่สองคือเป็นมนุษย์ที่ใจบุญใจกุศลชอบการทำบุญทำทานด้วยปัจจัยสี่อย่างบริบูรณ์และการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมและมีจิตใจประสงค์อยากที่จะเกิดเป็นพญานาคจึงได้อธิษฐานไว้ในเวลาที่กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลเป็นการเฉพาะเมื่อตายลงจึงได้ไปจุติในนาคพิภพเป็นพญานาคสมความปรารถนา ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาค จะแตกต่างกันไปแต่พื้นฐานพญานาคมีลักษณะเป็นงูใหญ่ มีงอนสีทองดวงตาสีแดงมีเกล็ดเหมือนปลาและมีหลายสีแตกต่างกันไปตามเผ่าพันธุ์บ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีแดงหรือดำบ้างก็มีเจ็ดสีเหมือนสีรุ้งกินน้ำและที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเสียนเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเสียนห้าเสียนเจ็ดเสียนหรือเก้าเสียนนาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษฐนาคราชหรืออนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมนาถณเกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นกล่าวกันว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุดมีศีรษะนับพันพญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลคุณและโทษได้บางครั้งพญานาคมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างสวยงาม